ที่จะขึ้นเอ่อไปล้อล้อล้อไปริมเขาตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะข้ามไป อยู่หลังภูทางนู้นหมู่บ้านที่เราจะไปนะคะ แล้วก็ ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มค่ะเพื่อนๆดูสองข้างทางต้นไม้ ที่จะเพื่อนๆวันนี้ จะพา ไปเที่ยว ตำบล ข้ามเนาะจะถึงยอดภูเขาแล้ว นะคะ ก็เป็นเป็นทางที่ มีรถมาต้องหันหนี เนาะ นี่ค่ะทางขึ้น ก็นะไม่ไม่ลาดไม่ชันเท่าไหร่ก็พอ นะพอได้ก็คงจะนะได้เห็นลูกดิบๆลูกสดๆเขาอยู่ เนาะนะคะ ไปท่าหม้อไฟหวานนะคะ ท่าหม้อไฟหวานวิวตรงนี้จะสวยงามมากค่ะเพื่อนๆฝนตกลงมาบ้างแล้วมือก็เป็น นะเป็น นะอำเภอแก้งคอนะคะก็นะเป็นเชิงเขาเป็นไหล่เขาเนาะ เป็นไหล่เขาเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ คือภูที่เราจะขึ้นไปบน เนาะ ฉะนั้นตอนนี้ก็เลยจะนำเสนอภาพนะนำเสนอเลยนะคะเพื่อนๆนะอย่างดีเลย นี่เราขึ้นมาประจำเลยแต่ก่อนนี้ที่เราขึ้นมาจำได้ตอนเมื่อสามสิบ เราก็จะปิดนะคะ แป๊บๆเพื่อนๆเห็นภูเขาไหมคะนี่ก็คือเป็นจุดขึ้นไหมเขียวชอุ่มเนาะทีนี้จะให้เห็นดูทางขึ้นค่ะเพื่อนๆดูทางขึ้นเนาะ ทางขึ้นนะคะ เราก็จะปิดนะคะ แป๊บๆเพื่อนๆเห็นภูเขาไหมคะนี่ก็คือเป็นจุดขึ้นที่จะขึ้นเอ่อไปล้อล้อล้อไปริมเขาตรงนี้ค่ะเพื่อที่จะข้ามไป อยู่หลังภูทางนู้นหมู่บ้านที่เราจะไปนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนจุดสูงสุดละ
น้าหนองทุ่ม
มองลงไปเห็นเป็นบ้านนาแกบ้านนาหนองทุ่ม อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะคะเพื่อนๆ ก็ขึ้นมาแล้วก็สบายแล้วแต่นี้ถนนเป็นเหมือนกับทาง ขึ้นขึ้นทางขึ้น ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นลาดชันนิดนึง ก็มีรถมา ต้องหันหนี แล้ววันนี้ก็ขอนำเสนอ ให้เห็น เดี๋ยวสักหน่อยจะจะให้ดู ทางขึ้นเนาะค่ะเนาะเพราะทางขึ้นจะมีรถวิ่งแล้วก็ ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มค่ะเพื่อนๆดูสองข้างทางต้นไม้เราก็จะปิดนะคะ แป๊บๆเพื่อนๆเห็นภูเขาไหมคะนี่ก็คือเป็นจุดขึ้นวันนี้ก็ขอนำเสนอ ให้เห็น เดี๋ยวสักหน่อยจะจะให้ดู ทางขึ้นเนาะค่ะเนาะเพราะทางขึ้นจะมีรถวิ่ง เพื่อนๆโชคดีนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ เราก็จะปิดนะคะ แป๊บๆเพื่อนๆเห็นภูเขาไหมคะนี่ก็คือเป็นจุดขึ้นอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะคะเพื่อนๆก็ขึ้นมาแล้วก็สบายแล้วแต่นี้ถนนเป็นเหมือนกับทางทางตรงไปภูตรงนี้นะเราก็ไปได้นะคะเนาะ ฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นพาเพื่อนๆมา กินลมชมวิวสองปีที่แล้วนะที่เราขึ้นมาเนาะ จะเป็นทางทางลูกลังอยู่นะคะเขากำลังทำใหม่ๆ นะจำได้ว่าเขากำลังทำใหม่ปรับปรุงสองข้างทางเนาะค่ะเนาะ สองข้างทางถ้าเป็นถ่ายทอดสดคือกลับกล้องได้แต่อันนี้กลับกล้องไม่ได้ ก็เลยต้องได้ยกให้เพื่อนๆดู ที่จะขึ้นเอ่อไปล้อล้อล้อไปริมเขาตรงนี้ค่ะเพื่อที่จะข้ามไป อยู่หลังภูทางโน้นหมู่บ้านที่เราจะไปนะคะ อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะคะเพื่อนๆ ก็ขึ้นมาแล้วก็สบายแล้วแต่นี้ถนนเป็นเหมือนกับทาง นะ วันนี้ก็จะไปหาคอนเทนต์หม้อไฟนะคะ หม้อไฟน่าจะยัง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 ไม่สุกเนาะยังไม่สุกอ่าแล้วก็ถ้าตรงไปก็นู่นไปสุดอะไรนะพ่อป่าปงตรงไปภูตรงนี้นะเราก็ไปได้นะคะเนาะ ฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นพาเพื่อนๆมา กินลมชมวิวสองร้อยปีพันปีนู่นแหละค่ะ อ่าป่าปงร้อยปี
ไปตามเกษตรภูเขียว
อ่า ก็จะไปนะติดกับเกษตรติดกับภูเขียวนะคะคือสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้าชม คลิปนี้นะคะก็ขอให้สองข้างทางเนาะค่ะเนาะ สองข้างทางถ้าเป็นถ่ายทอดสดคือกลับกล้องได้แต่อันนี้กลับกล้องไม่ได้ ก็เลยต้องได้ยกให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนจุดสูงสุดละ
น้าหนองทุ่มอยู่ดอก
มองลงไปเห็นเป็น
แก่นะ นะแก่
บ้านนาแกบ้านนาหนองทุ่ม ที่จะขึ้นเอ่อไปล้อล้อล้อไปริมเขาตรงนี้ค่ะเพื่อที่จะข้ามไป อยู่หลังภูทางโน้นหมู่บ้านที่เราจะไปนะคะแล้วก็ ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มค่ะเพื่อนๆดูสองข้างทางต้นไม้วันนี้ก็ขอนำเสนอ ให้เห็น เดี๋ยวสักหน่อยจะจะให้ดู นะทางขึ้นเนาะค่ะเนาะเพราะทางขึ้นจะมีรถวิ่งสวนทางไปมาก็เลยนะให้เห็นตัวคุณครูสมหวังก่อนนะคะ นะคุณครูสมหวังขาเลาะอีกแล้ววันนี้ นะขาเลาะเลาะไปไหนเลาะขึ้นภูเนาะจะถึงยอดภูเขาแล้ว นะคะก็เป็นเป็นทางที่ นั่นเนาะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนะตรงนี้คือนะเราเราอยู่บนเกือบนะเกือบ จะถึงยอดภูเขาแล้วให้เห็นภาพตัวเองก่อนนะคะก่อนจะพานะไปไปดูทางขึ้นมีรถมาต้องหันหนี เนาะ นี่ค่ะทางขึ้น ก็นะไม่ไม่ลาดไม่ชันเท่าไหร่ก็พอ นะพอได้มาสูงสูงพอประมาณนะคะ นะประมาณกลางๆภูเขาเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆนะก็จะให้เห็นหม้อไฟหวาน นะคะตำบลท่าหม้อไฟหวาน อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะคะเพื่อนๆตอนนี้เรากำลังจะขึ้นภูไปนะคะเนาะตัวนี้ก็จะเป็น ศาลเจ้าริมทาง เนาะศาลเจ้าริมทาง ก็เป็นทางขึ้น นะคะเพื่อนๆโชคดีนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ สองข้างทางเนาะค่ะเนาะ สองข้างทางถ้าเป็นถ่ายทอดสดคือกลับกล้องได้แต่อันนี้กลับกล้องไม่ได้ ก็เลยต้องได้ยกให้เพื่อนๆดู อ่าแล้วก็ถ้าตรงไปก็นู่นไปสุดอะไรนะพ่อป่าปงข้างทางอ่าที่จะขึ้นไปยัง ตำบลท่ามะไฟหวานนะคะตำบลท่ามะไฟหวานอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะคะเนาะตัวนี้ก็จะเป็น ศาลเจ้าริมทาง เนาะศาลเจ้าริมทาง ก็เป็นทางขึ้น นะครับ นะ วันนี้ก็จะไปหาคอนเทนต์หม้อไฟนะคะ หม้อไฟน่าจะยัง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 ไม่สุกเนาะยังไม่สุกนะคะเนาะตัวนี้ก็จะเป็น ศาลเจ้าริมทาง เนาะศาลเจ้าริมทาง ก็เป็นทางขึ้น นะครับนะคะภู นะเพื่อที่จะข้ามไปยังใช่ไหมพ่อ ภูเลนคาเนาะค่ะเนาะเพื่อนดูภูเลนคา นะ วันนี้ก็จะไปหาคอนเทนต์หม้อไฟนะคะ หม้อไฟน่าจะยัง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 ไม่สุกเนาะยังไม่สุกมือก็เป็น นะเป็น นะอำเภอแก้งคอนะคะก็นะเป็นเชิงเขาเป็นไหล่เขาเนาะเป็นไหล่เขาเพื่อนๆเห็นไหมคะ เขียวชอุ่มเนาะทีนี้จะให้เห็นดูทางขึ้นค่ะเพื่อนๆดูทางขึ้นเนาะ ทางขึ้นนะคะ สองข้างทางเนาะค่ะเนาะ สองข้างทางถ้าเป็นถ่ายทอดสดคือกลับกล้องได้แต่อันนี้กลับกล้องไม่ได้ ก็เลยต้องได้ยกให้เพื่อนๆดู สองข้างทาง ที่จะขึ้นไปยัง ตำบลท่ามะไฟหวานนะคะตำบลท่ามะไฟหวานอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิร้อยปีพันปีนู่นแหละค่ะ ป่าปงร้อยปี
ไปตั้งเกษตรผู้เชียว
ก็จะไปนะติดกับเกษตรติดกับภูเขียวนะคะคือลง ถนนดีนะคะเป็นถนนสองเลนลาดยางอย่างดีละ นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนจุดสูงสุดละ
น้าหนองตุ่มอยู่หรอก
อ่า มองลงไปเห็นเป็น
แก่นะ นะแก่
บ้านนาแกบ้านนาหนองทุ่มปีที่แล้วนะที่เราขึ้นมาเนาะ จะเป็นทางทางลูกลังอยู่นะคะเขากำลังทำใหม่ๆ นะจำได้ว่าเขากำลังทำใหม่ปรับปรุงเนาะจะถึงยอดภูเขาแล้ว นะคะก็เป็นเป็นทางที่ ที่จะขึ้นเอ่อไปล้อล้อล้อไปริมเขาตรงนี้ค่ะเพื่อที่จะข้ามไป อยู่หลังภูทางโน้นหมู่บ้านที่